บอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์วันอังคารที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้อยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะฮะกลับมา rerun กันอีกหนึ่งเกมครับบาเยิร์น มิวนิคเปิดบ้านรับการมาเยือนของลาซิโอ้นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งโซซิดาดเจอกับปารีสก็ถือว่าวันนี้เนี่ยก็ต้องใจจดใจจ่อสำหรับนะฮะศึกใหญ่ฟุตบอลถ้วยนะของทางด้านยุโรปนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับสองคู่วันนี้ที่เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์นะครับถ้าหากใครที่ชื่นชอบนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปของเรานะครับหวังว่าเราจะไปด้วยกันไปด้วยไกลกราบเท้าพ่อพ่อแม่แม่นะครับแฟนๆเพื่อนๆนะหวังว่าเราจะไป หนึ่งหมื่น วิวกันเร็วๆนี้นะครับเช่นเคยครับบอลคู่บาเยิร์น มิวนิคกับลาซิโอ้ครับทายผลกันเข้ามาฟรีเลยนะครับเพื่อนๆย้ำนะครับว่าฟรีนะทายถูกรับไปหนึ่งร้อยบาทอย่าลืมติดแฮชแท็กช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์แล้วก็ส่งผลการทายไปที่ ไลน์ แอท เค บี บี หนึ่งหกแปด เพื่อนๆก็สามารถบอกพ่อแม่พี่น้องนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงหรือใครที่ชอบในโลกของฟุตบอลหรือใครที่ชอบในการลุ้นรางวัลนะครับก็เข้ามาลุ้นกันฟรีๆได้เลยณช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ของเรานะครับในการวิเคราะห์ฟุตบอลนะเมื่อคืนครับอาร์เซนอลถล่มยับ หกศูนย์ นะฮะณเวลานี้วินาทีนี้ก็ยังคงร้อนแรงต่อเนื่องนะครับยิงอะไรขนาดนั้นนะก็ถือว่าสุดยอดครับส่วนอินเตอร์มิลานครับพลาดพลาดในช่วงต้นครึ่งเวลาหลังนะฮะโดนยิงคืนหนึ่งประตูแล้วก็ผ่อนเกมซะงั้นนะครับก็ถือว่ามีการ rotation นักเตะจริงๆนะครับเปลี่ยนตัวค่อนข้างเยอะด้วยดังนั้นก็ชนะอยู่นะครับแต่ว่าไม่ชนะในเรื่องของราคาแค่นั้นเองนะครับก็พลาดไปนะก็เมื่อวานผมไปสูงอาร์เซนอลนะครับก็กินเต็มฮะหลังจากเสียไปหลายวันเนี่ยหัวเต็มยับเลยนะครับจัดเต็มเลยราคาแดงแป๊ดนะฮะมาเลยฮะแปดแสนนะครับฟาดเรียบสเต็ปพลาดอยู่ตัวเดียวครับที่อินเตอร์มิลานนะโอซาซูน่าก็ชนะ หนึ่งศูนย์ นะฮะก็พลาดไปพลาดนิดเดียวนะครับดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อวันนี้บอลค่อนข้างเยอะเลยนะครับมีทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรวมถึงทางด้านของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษด้วยลีกวันลีกทูนะครับก็เข้าเตะกันดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาลุยกันในเรื่องของการวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ของวันนี้แล้วกันนะครับผมยังคงเสียงเปลี่ยนอยู่นิดนึงนะถ้าเสียงไม่ปกติก็กราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับมีศึกทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดแรกลาซิโอกดไป หนึ่งศูนย์ นะในบ้านของลาซิโอนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งเป็นปารีสกด สองศูนย์ ในบ้านเช่นเดียวกันเดี๋ยววันนี้นะครับกลับมาเล่นในบ้านของบาเยิร์น มิวนิคแล้วก็บ้านของโซซิดาดจะเป็นยังไงนะครับเราก็ต้องลุ้นกันต่อสำหรับในรอบลึกๆแบบนี้แล้วนะครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะเดี๋ยวเข้ารอบแปดแล้วนะครับบาเยิร์น มิวนิคเปิดบ้านนะครับอาริอันอารีนาเปิดบ้านเจอกับลาซิโอนะครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงฮะก่อนเกมดูก่อนนะครับว่าจะจบฝั่งไหนนะครับลองคอมเมนต์กันเข้ามาก่อนได้เลยนะบาเยิร์น มิวนิคอยู่อันดับที่สองของลีกปีนี้ไม่ค่อยสู้ดีนะสักเท่าไหร่จริงๆนะเอา เอาซะจริงต่ำกว่ามาตรฐานอยู่นิดหนึ่งนะครับนิดเดียวนิดเดียวนะแล้วก็เกมในบ้านครับสำหรับในลีกเนี่ยมีโอกาสชนะ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ยังคงแข็งแกร่งฮะในบ้านนะ ส่วนลาซิโอครับอยู่อันดับที่เก้าของ อิตาลีปีนี้ลาซิโอโชว์ผลงานได้ดีเฉยเลยนะฮะสำหรับการเล่นบอลถ้วยนะปกติทีมจากอิตาลีเนี่ยไม่เล่นบอลถ้วยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพักหลังมาเนี่ย สองสาม ปีหลัง ทีมจากอิตาลีเนี่ยทะลุเข้าชิงหลายรายการนะฮะอย่างคอนเฟอเรนซ์ลีกก็โรม่า นะครับยูโรป้าไปก็ฟิออเรนติน่านะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่าหรือว่าผมจำสลับกันนี่แหละนะครับเนี่ยฮะทะลุเข้าไปในรอบชิงเฉยเลยพักหลังมาเนี่ยต้องยอมรับว่านะฮะทีมจากอิตาลีเนี่ยค่อนข้างที่จะไปโฟกัสในเรื่องของบอลถ้วยหลักของยุโรปพอสมควรเลยนะครับ ทั้งคู่เจอกันในนัดล่าสุดเจอกัน หนึ่งศูนย์ นะฮะก่อนหน้านี้บาเยิร์น มิวนิคชนะนะครับสามเกมที่ผ่านมาเนี่ยบาเยิร์นกดไปสองนะครับแต่ในนัดล่าสุด หนึ่งศูนย์ เนี่ยไปดูกันนิดหนึ่ง เกมในนัดนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับเป็นทางด้านของอิโมเบเล่กดไปนะหนึ่งประตูจากลูกโทษฮะอิชักอ่าอิชักเซนนะครับได้เป็น เอ็ม วี พี ไปในนัดนั้น นะครับส่วนทางด้านของลูกทีมโทมัสทูเคิลเนี่ย ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะฮะแต้มก็โอ้โหเยอะนะครับแต่ผมมองว่าบอลนะมันไม่ไปถึงแฮร์รี่เคนมากกว่า นะครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลการผ่านบอลน่ะดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะฮะแต่สุดท้ายแล้วเรตติ้งการจบสกอร์เนี่ยมันมองให้ถึงอ่ามองให้เห็นว่าลาซิโอนะครับทำได้ดีกว่านะเรตติ้ง หกจุดเจ็ดสอง นะครับ หกจุดสี่สาม การเปลี่ยนตัวนักเตะเนี่ยไม่มีเลยนะครับแล้วก็ไปโดนลูกอ่า โดนใบแดงมาเรียบร้อยเลยนะครับอุปาเมกาโน่นะมันเล่นพลาดเองฮะสำหรับทางด้านของบาเยิร์น มิวนิคในนัดล่าสุดเนี่ย นะครับโทมอ่าโกเลสกาโทมัสมูลเลอร์นะครับออกไปนะโรลอยซาเน่นะฮะ อ่าชิปโปโมติงลงมามันก็ลงมา มันมาทำไมล่ะฮะช่วงสิบนาทีท้ายผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนตั้งแต่เจ็ดสิบห้าแล้วนะฮะทางด้านของซารี่เนี่ยยังเปลี่ยนลูกทีมนาทีที่เจ็ดสิบห้าการแก้เกมของโทมัสทูเคิลแลดูจะมีปัญหาจริงๆฮะสำหรับช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยนะครับน่าจะออก ถ้านัดนี้แพ้อีกนะปิวเร็วกว่าเดิมอีก นะครับแต่ว่าออกแน่ๆแหละฮะสำหรับโทมัสทูเคิลนะแผงบริหารบอร์ดบริหารไม่พอใจ อย่างมากเลยนะครับดังนั้นภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับก็ คือมันมันดูดีแหละแต่ว่ามันมันยังคงขาดขาดกันเกินไปเยอะสำหรับบาเยิร์น มิวนิคนะแฮร์รี่เคนถ้าไม่ได้บอลเนี่ยจบเลยนะฮะ ได้แต้มแค่ หกจุดสอง เองดังนั้นก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในในนัดที่ผ่านมานะครับก็ถือว่า ไม่ได้หวือหวาเนี่ยนะฮะบอลมันมันไปมันเคลื่อนไปก็จริงฮะแต่สุดท้ายการจบสกอร์มันมันไม่ดีเท่าที่ควร นะครับลาซิโอเล่นเกมรับอย่างเดียวเลยนะ แล้วก็รอทางด้านของบาเยิร์นพลาดแค่นั้นเอง นะครับก็เรียบร้อยสิฮะถ้างานนี้นะครับบอลรองก็เป็นใจสิแต่วันนี้ต้องเปิดหน้าสู้แล้วฮะสำหรับบาเยิร์น มิวนิคนะเพื่อนๆคิดว่าไงฮะ ฟอร์มในนัดล่าสุดก็ดันไปเสมอไฟบวกอีกอ่ะนะครับไปกันใหญ่แล้วเหมือนกันฮะสำหรับทางด้านของบาเยิร์น มิวนิคนะ ก่อนหน้านี้มีชนะนะครับไลป์ซิก สองหนึ่ง นะครับทำเสียราคามาเก้านัดติดอ่ะไม่ทำเงินอ่ะนะฮะ ดังนั้นอันตรายจริงๆฮะสำหรับทางด้านของบาเยิร์น มิวนิคและเกมในวันนี้เป็นเกมนัดชี้ชะตาต้องโฟกัสค่อนข้างเยอะด้วย นะครับถ้าทำไม่ได้นี่เหนื่อยเลย นะครับภาพรวมของบาเยิร์น มิวนิคพักหลังมาไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่ครับ นะแพ้ไปถึงสี่เกมอะนะครับในนั้นนะแพ้โบคุมมาแพ้ลาซิโอแพ้หัวตารางอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแล้วก็แพ้ทางด้านของวาเดอร์เบเมนด้วย นะครับไม่สามารถทำเงินมาเก้าเกมติดแล้วนะ นะครับส่วนเกมในบ้านเนี่ยนะครับชัดเจนดีพอสมควร นะแพ้กับเบเมนแค่เกมเดียวเท่านั้นเองแต่ก็ยังไม่ทำเงินนะฮะ ปีนี้ไม่สู้ดีนักเอาซะเลยครับบาเยิร์น มิวนิคนะ ส่วนทางด้านของลาซิโอครับก็สะดุดมา สองสาม เกมติดเหมือนกันนะนัดล่าสุดแพ้กับเอซีมิลานฮะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะแพ้ฟิออเรนติน่า ไม่ค่อยสู้ดีนักเอาซะเลย นะฮะก็จะมีดีกงชนะโตริโนในเกมเยือนแค่นั้นเอง ยังคงลุ่มๆดอนๆนะแต่เมื่อมาเล่นบอลถ้วยเนี่ยกลับเล่นดีฮะสำหรับ ลูกทีมของซารี่นะครับโฟกัสพอสมควรเลยสำหรับในนัดนั้นนะครับดังนั้นเกมในวันนี้ก็ต้องลุ้นดูว่าลาซิโอจะเล่นได้มาตรฐานเดิมหรือเปล่าเหมือนกันนะครับ ในเกมเยือนของลาซิโอก็ยังคงลุ่มๆดอนๆนะ นะฮะแต่ก็ยังคงมีการทำเงินได้บ้างนะครับ ในรายการนี้แพ้แอตมาดริด สองศูนย์ นะในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบอ่ารอบแบ่งกลุ่มนะฮะ ดังนั้นเกมในวันนี้ก็ต้องลุ้นดูเหมือนกันว่าสกอร์จะจบในฝั่งไหนนะครับก็มีดีคนละอย่าง นะบาเยิร์น มิวนิคในบ้านก็ยังคงแข็งแกร่งฮะ ส่วนลาซิโอเกมเยือนก็ลุ่มๆดอนๆแต่ปีนี้ค่อนข้างที่จะเหนียวจริงๆนะต้องบอกตามตรงว่าอย่างนั้น นะครับส่วนวันนี้ราคาที่ออกมาเนี่ยไหลเป็นไก่โห่เลย เปิดมาลูกควบนะครับไหลไปลูกครึ่งควบสองแบบนี้ มันมีอะไรให้ต้องไหลขนาดนี้หรือเปล่านะครับก็พร้อมเพียงพร้อมใจกันไหลเหมือนกัน นะครับสำหรับราคาที่เกิดขึ้นเนี่ย นะครับมันค่อนข้างที่จะเยอะนะเป็นต่อแน่ๆเลยครับห้าเท่า มีให้เห็นกัน นะครับแล้วก็เนี่ยฮะเลือกฝั่งนี้ผมคิดว่าโอ้โหนะครับราคามัน มันไหลโหดเกินอ่ะนะครับไหลเหมือนคู่เมื่อวานคู่อืม คู่อินเตอร์หรือเปล่าเราจะไม่ผิดนะฮะไหลแบบนี้ก็แอบน่ากลัวเหมือนกันเปิดราคามาลูกควบฮะตั้งแต่วันที่สิบห้านะกลางเดือนที่ผ่านมาฮะ ครึ่งเดือนนะครับราคาสวิงไปที่ลูกครึ่งนะครับไหลไปลูกครึ่งควบสองตกมาลูกครึ่งตอนนี้ลูกครึ่งควบสอง โคตรโหดเลยบอกว่าราคาถ้าไหลแบบนี้ นะครับทั้งที่ฟอร์มก็ไม่ได้ดีด้วยจะไหลหลอกหรือเปล่าเหมือนกัน นะครับก็ทั้งคู่เนี่ยก็ดูดีนะในการเล่นราคาหนึ่งลูกครึ่งแบบนี้ทำเงินสามเกมจากห้าเกมหลังฮะ ส่วนลาซิโอทำเงินเกมเดียวจากสองเกมที่เปิดราคาเป็นรองแค่สองเกมอะในการเจอกับอินเตอร์มิลานปี สองพันเก้า กับ สองพันเจ็ด ไม่เคยเป็นรองเยอะขนาดนี้เลยนะฮะสำหรับทางด้านของลาซิโอนะก็น่าแปลกใจเหมือนกันว่าราคาที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร นะครับทั้งคู่จะมีเกมลีกครับทางด้านของ นัดถัดไปก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับสำหรับทั้งคู่นะไม่พูดถึงในจุดนี้มากกว่า นะครับโดนแบนแค่อุปาเมกาโน่แค่นั้นเองฮะสำหรับบาเยิร์น มิวนิกนะส่วนตัวอื่น ก็ตัวที่น่าจับตามองที่เจ็บก็เจ็บมานานแล้วอย่างแซจินาบี้เลรอยซาเน่นะครับรวมถึงคิงลี่โคแมนนะฮะ ส่วนตัวอื่นไม่น่ามีปัญหาครับ ส่วนลาซิโอครับ มีปัญหาในเกมในแดนกลางอย่างนิโคโลโรเวล่าแค่นั้นเองตัวเดียวนะครับนอกนั้นไม่ส่งผลกับทีมเยอะนะครับดังนั้นเกมในวันนี้ก็ต้องมาลุ้นดูครับว่า line up จะเป็นยังไงบ้างนะครับบาเยิร์น มิวนิคครับแฮร์รี่เคนครับโทมัสมุลเลอร์มูเซียร่าครับแมทธิสเทลนะครับปาฟโรวิกนี่นะครับโกเรสกาครับคิมมินแจเดไรนะครับโจชัวกิมมิชนี่นะฮะอัลฟอนโซเดวี่น่าจะย้ายไปเรอัลมาดริดนะฮะ นอยเออร์นะครับพร้อมนะส่วนตัวโดนแบนนะครับเนี่ยฮะแซจินาบี้กับโรลอยซาเน่ก็คงต้องเช็คฟิตนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าพร้อมลงไหมถ้าซาเน่ลงเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสเหมือนกันนะ นะครับเกมริมเส้นอาจจะดูดีมากขึ้นนะฮะส่วนทางด้านของลาซิโอเนี่ยแอนเดอร์สันอิมโมเบเล่แชคแคนนี่เล่นด้วยกันมาในฤดูกาลนี้นี่ค่อนข้างที่จะหลายเกมไม่มีการบาดเจ็บเลยนะฮะในส่วนของแดนหน้า ของลาซิโอพร้อมพอสมควรครับ กูเอนดูซี่ก็น่าประทับใจครับปีนี้นะนะฮะแล้วก็คัตเทลลี่นะฮะอัลเบโตพร้อมทุกขุมกำลังแผงหลังไม่มีปัญหาใดๆด้วย ดังนั้นลาซิโอแลดูจะพร้อมกว่าทางด้านของบาเยิร์น มิวนิกด้วยนะครับด้วยฟอร์มด้วยนะ นะครับก็ต้องเช็คฟอร์มเช็คฟิตกันนิดนึงก็ไม่มีปัญหาฮะ อาจจะมองถึงสูสีแต่วันนี้ลูกต่อมันค่อนข้างเยอะเลยอ่ะนะครับส่วน line up ของแฟนบอลนะครับ บาวาเรียนฟุตบอลเวิร์กส์ ดอท คอม นะฮะ บอกว่าเกมในวันนี้จะเป็นเลรอยซาเน่นะครับที่พร้อมจะได้ลงนะ อ่านะครับถ้าแฟนบอลใกล้ชิดแบบนี้ก็ต้องลุ้นดูเหมือนกัน นะครับโกเลสกาพาฟโรวิชนะครับเหมือนกันนะคิมินแจเดไรเกลชูกิมินน้อย นะครับเปลี่ยนแค่ตำแหน่งเดียวนะในแดนกลางแค่นั้นเองนะครับที่ไม่ใช้โกเรสกา นะครับทางด้านของวูสกอร์ให้เป็นมูเซล่ากับโทมัสมูลเลอร์โทมัสมูลเลอร์ก็ไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่ครับผมว่าแก่เกินไปอ่ะนะ ก็ต้องใช้เลยรอยซาเน่นิดหนึ่งนะครับอ่านะฮะ ส่วนรายละเอียดถัดไปครับเนี่ยฮะแฮร์รี่เคนในรายการนี้กดไปสี่ประตูนะครับอิโมเล่ก็กดไปสี่นะ สูสีกันเลยอ่ะในแง่ของการเบิกสกอร์ฮะ ดังนั้นอาจจะมองยากเหมือนกันในการเบิกสกอร์เนี่ยนะครับแต่ว่าภาพรวมแล้วผมว่า อ่าผมมองว่าบาเยิร์น มิวนิกก็ยังคงแลดูดีกว่าอยู่นิดเดียว นะฮะนิดเดียวแค่นั้นเองนะครับตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมไม่ติดทีมอ่าไม่ติดผู้เล่นยอดเยี่ยมเลยนะ สำหรับในฤดูกาลนี้นะครับอ่าของ ผู้เล่นยอดเยี่ยมของทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแต่ภาพรวมแล้วนะครับก็ยังคงดูดีบ้างนะฮะบาเยิร์น มิวนิกกดไปสิบสองฮะส่วนทางด้านของลาซิโอกดไปแค่แปดประตูนะครับการสร้างสรรค์โอกาสอะไรบาเยิร์น มิวนิกก็แลดูดีกว่า นะครับเรตติ้งทั้งหมดเนี่ยบาเยิร์น มิวนิกอยู่เนี่ยอันดับที่สามนะครับ หกจุดแปดศูนย์ นะฮะส่วนทางด้านของลาซิโอ หกจุดห้าเก้า วันนี้จะเกิดเกมล้มยักษ์อีกหรือเปล่า นะครับก็สถิติทั้งหมดอยู่ที่ทางด้านของบาเยิร์น มิวนิคเลยครับเพื่อนๆคิดว่าไงลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับเราจะไปในรายละเอียดต่อไปนะผมไม่อยากที่จะนะฮะยังไม่ค่อยฟันธงเลยกับราคาลูกต่อที่มันล่อแหลมแบบนี้ถ้าลูกต่อมาลูกควบเนี่ยผมไปลาซิโอนานแล้วฮะแต่ตอนนี้มันไหลแบบนี้มันก็น่าเอะใจนิดนึงฮะว่ามันจะไปยังไงเหมือนกันนะครับซึ่งฟอร์มมันก็ไม่ได้ดีอะสำหรับบาเยิร์น มิวนิคนะฮะทางด้านข้อมูลของ อี เอส พี เอ็น ดอท ซี โอ ดอท ยู เค นะฮะบอกว่าเกมนี้เนี่ยนะครับอ่าบาเยิร์น มิวนิคสะดุดมาอีกสองประตูต่อสองไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่นะครับโทมัส ทูเคิลข่าวว่าเรามีสถานการณ์ที่ชัดเจนนะฮะแต่วันนี้นะครับมันเป็นเกมใหญ่จำเป็นที่ต้องมีแรงกดดันค่อนข้างเยอะแล้วก็เราจำเป็นที่ต้องชนะจริงๆฮะสำหรับวันนี้อ่ะนะครับแล้วก็รู้ว่าทุกนาทีเนี่ยมีความหมายนะครับถ้าหากว่าเราหงุดหงิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเราจะเสียสมาธิเลยดังนั้นเราจะโฟกัสครับแล้วก็บาเยิร์น มิวนิคครับเป็นทีมที่มีคุณภาพระดับท็อปแล้วนะครับแล้วก็ทำประตูได้อย่างง่ายนะและการคิดว่าวันนี้เนี่ยเราต้องเบิกสกอร์ได้อย่างแน่นอนฮะอ่ะนะครับสำหรับความเห็นของโทมัส ทูเคิลนะที่ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับมั่นใจว่าเกมนี้เขาจะผ่านเกมนี้ไปได้นะครับส่วนข้อมูลของ The Analyze นะครับ Opta นั่นเองฮะก็นัดล่าสุดข้อสถิติที่ออกมาเนี่ย เอ็กซ์ จี เนี่ยมันชัดเจนอยู่ที่ลาซิโอครับคือเปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ จี นี่คือคุณง้างยิงหนึ่งครั้งมันก็จะขึ้นแล้วนะครับการระยะนะฮะระยะว่ายิงไกลแค่ไหนเนี่ยฮะทางบาเยิร์น มิวนิคแทบจะไม่ได้บุกเข้าไปกระหน่ำเลยได้ หนึ่งจุดหนึ่ง นี่ฮะ เอ็กซ์ จี นะชูตสิบเจ็ดครั้งแต่ เอ็กซ์ จี น้อยคือระยะความแม่นยำอะไรมันอาจจะขาดหายไปเยอะนะครับก็เกมนี้นะฮะยังคงมองว่าบาเยิร์น มิวนิคมีโอกาสชนะถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็หนึ่งเม็ดมีแน่แหละจะลุ้นเม็ดสองหรือเปล่านั่นเองนะครับส่วน เอฟ ซี Table ก็ให้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะนะครับทั้งคู่จะยิงประตูกันหรือเปล่าอาจจะเป็นบอลหน้าเดียวเลยฮะ No บี บี ดี เอส ถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะก็ไปลุ้นกันต่อนะฮะส่วนสปอร์ตโมมองว่าเกมนี้สามประตูต่อหนึ่งฮะลาซิโอจะโดนกระทุ้งแล้วก็ทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ยจะผ่านเกมนี้ไปได้นะครับก็เป็นทางด้านของมูเซียล่าโทมัสมูเลอร์นะฮะอ่ะ line up ก็อาจจะนะครับสลับกันอยู่ตรงนี้ส่วนลาซิโอ line up เดิมฮะไม่มีปัญหาใดชุดดีชุดเดียวเลยนะฮะเดอะฮาร์ดไทเคิลให้จับตามองแฮร์รี่เคนนะเกมนี้ สองศูนย์ อ่ะนะครับถ้า สองศูนย์ ก็ผ่านเข้ารอบนะสำหรับทางด้านของ บาเยิร์น มิวนิคนะครับส่วนทางด้าน เก้าสิบ minute บอกว่า สองศูนย์ เช่นเดียวกันนะฮะแฮร์รี่เคนยังคงน่าจับตามองนะครับวันนี้นะรวมถึงมูเซียล่านะครับเชลนะฮะ should get the job done นะฮะบอกว่าจะผ่านเกมนี้ไปได้อย่างดีเลยนะครับลาซิโอมีทีมเอ่อเป็นทีมที่เบิกสกอร์ได้ดีก็จริงฮะแต่ว่าวันนี้น่าจะเป็นงานหนักจริงๆนะนะครับสปอร์ตเคด้าครับให้หนึ่งประตูต่อหนึ่งไอ้มองว่าเกมนี้สูสีกันก็มีโอกาสเป็นไปได้อีกอ่ะเนื่องจากทางด้านของเจ้าบ้านก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่เหมือนกันนะครับอ่ะนะฮะมีโอกาสนะนะครับส่วนทางด้านเดอะสแตนดาร์ดให้ สามหนึ่ง ครับผ่านไปได้อย่างด้วยดีนะแฮร์รี่เคนต้อง นะครับหวดแล้วแหละเกมในนัดนี้ไม่น่าจะรอดฮะสำหรับทางด้านของลาซิโอนะครับ ส่วนทางด้านของ Daily Sport บอกว่าเกมนี้จะยิงกันมากกว่า สองจุดห้า ประตู นะครับก็เกมหลังชนฝาแล้วเหมือนกันนะฮะสำหรับวันนี้ถ้าเปิดหน้าเล่นเนี่ย นะครับทางด้านของเอ่อลาซิโอเนี่ยรอเวลาฉกฉวยโอกาสอยู่แล้วนะผมคิดว่าแบบนั้น น่าจะยิงคืนได้สักหนึ่งประตูอ่ะมีโอกาสฮะ ฟุตบอลให้ สามหนึ่ง นะครับก็ยังคงบอกว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่สำคัญมากๆสำหรับทั้งคู่เลย นะครับอย่างไรก็ตามครับบาเยิร์น มิวนิกเนี่ยนะฮะเล่นภายใต้แรงกดดันแล้วก็เล่นในบ้านเนี่ยแล้วก็มีประสบการณ์ในถ้วยใบนี้มากกว่าจะผ่านไปได้นะครับ ทางด้านของสปอร์ตสวิตให้ สามหนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นวันนี้สกอร์ยอดนี้คือ สามหนึ่ง นะฮะ นิวนาวให้ สองหนึ่ง ก็ยังคงมองว่าบาเยิร์น มิวนิคชนะแน่ๆหนึ่งเม็ดแหละครับอ่านะฮะ ส่วนทางด้านของเดอะสแตทโซนบอกว่าทั้งคู่จะยิงประตูได้ดีครับเหมือนให้ความเห็น เหมือนทางด้านของอ่า อ่าสปอร์ตเคด้ารวมถึงทางด้านของ Daily Sport dot com ด้วย นะครับภายใต้ความกดดันโทมัสทูเคิลเนี่ยทำอะไรไม่ออกแล้วฮะดังนั้นทั้งคู่จะยิงประตูได้ดีนะครับ ฟุตบอล prediction นะให้บาเยิร์น มิวนิคชนะถึงสามประตูต่อหนึ่งนะก็ขาดลอย นะครับอย่างไรก็ดีฮะก็ต้องฟังหูไว้หูก็ยังมองว่าบาเยิร์น มิวนิคจะโดนยิงประตูนะก็มีโอกาสฮะปีนี้แผงหลังวันนี้ขาดอุปาเมกาโน่ไปด้วยนะก็น่าจะโดนบ้างเลยฮะ cover dot com ฮะ เว็บไซต์เดิมพันเลยนะให้ต่อบาเยิร์น มิวนิค หนึ่งจุดห้า ลูกนะครับยังคงมองว่านะฮะวันนี้เนี่ยบาเยิร์น มิวนิคต้อง comeback กลับมา ส่วนสิงห์เดิมพันนะฮะวันนี้มองว่าบาเยิร์น มิวนิคในราคาลูกครึ่งควบสองเนี่ยนะครับโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ นะผมวัดเลยไม่ต้องห้าสิบสองนะฮะ ยังคง ห้าสิบ ห้าสิบ นะแต่ว่าราคามันไหลโคตรโหดเลยอ่ะสิงห์เดิมพันก็ยังคงไม่กล้าตัดสินใจเหมือนกันเหมือนผมเองนะที่ยังคงไม่กล้าตัดสินใจนะ แต่ว่าราคามันขยับขนาดนี้ผมมองว่าเจ้าบ้านก็ยังคงมีดีกว่า นะครับถึงนัดล่าสุดพ่ายพ่ายมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้เลยนะครับว่าคุณบุกโหมกระหน่ำขนาดนั้นแต่ว่าโดนตูมเดียวเนี่ยก็พลาดไปเหมือนกันครับอย่าเล่นพลาดแล้วก็โดนใบแดงเนี่ยดังนั้นเกมในวันนี้นะครับมีโอกาสเอาคืนแน่ๆฮะ ดังนั้นหนึ่งเม็ดยืนพื้นเลยครับไปลุ้นเม็ดสองกับบาเยิร์น มิวนิคดีกว่าผมคิดว่าน่าจะออกมาใน loop นั้นนะครับฟันธงที่บาเยิร์น มิวนิคกับราคาที่มันไหลโหดขนาดนี้ฟันธงครับ อีกคู่หนึ่งฮะโซซิดาดกลับมาเล่นในบ้านนะครับเจอกับปารีสนะโซซิดาดอยู่อันดับที่เจ็ดครับในลีกโอกาสในบ้านเนี่ย สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับอยู่ดีๆฟอร์มก็ drop ไปเหมือนกันสำหรับโซซิดาดนะ นะครับอยู่ดีๆก็ทู่ไปเฉยเลยนะฮะส่วนปารีสอ๋อมันเป็นปกติของโซซิดาดครับที่ต้นซีซั่นเนี่ยจะทำได้ดีแล้วก็พักกลางๆหลังๆมาอาจจะมีปัญหาฮะส่วนปารีสนะครับยังคงอยู่อันดับที่หนึ่งนะ และเกมเยือนไม่แพ้ใครเลยเล่นเกมเยือนดีกว่าเกมเหย้าซะด้วยซ้ำนะครับแต่วันนี้เป็นบอลถ้วยต้องลุ้นดู เกมแรก สองศูนย์ นะฮะปารีสนะ ก็เป็นทางด้านคีแลนเอ็มบัปเป้แล้วก็บาโครานะฮะกดไป ห้าสิบแปด กับ เจ็ดสิบ ในครึ่งเวลาหลัง ก็ดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะฮะก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องนักเตะอะไรด้วยนะครับ โซซิดาดก็แพ้มาด้วยนะแพ้เซบีย่านะผมให้เซบีย่าด้วยนะสำหรับเกมในนั้นนั้น แล้วก็นะฮะแพ้มายอก้า ไมก้าเข้าชิงนะ เออนะครับฟอร์มร้อนแรงเฉยเลยนะครับในศึกโคปาเดเรสเปนนะฮะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เนี่ยฮะฟอร์มอยู่ดีๆก็บู่ไปถนัดตาเลยงงเหมือนกัน นะครับยี่สิบเกมที่ผ่านมาเนี่ยฮะมีชนะเสมอชนะเสมออยู่ดีๆพักหลังมาฟอร์ม drop ไปเลยนะครับก็เป็นงงที่งงงวย อวยแตกเหมือนกันนะครับเกมเย่าในบ้านเนี่ยฮะไม่ชนะใครมาตอนนี้เนี่ยหกเกมหลังเนี่ยไม่ชนะใครเลยแล้วเสียราคาทุกเกมด้วยนะฮะ ส่วนทางด้านของปารีสนัดที่ผ่านมาผมก็เป็นผ้าป่าปารีสนะวันศุกร์อะโดนไปอีกนะฮะเสมอให้โมนาโก น่าจะพักตัวเล่นหรือเปล่านะฮะดูในนัดล่าสุดก็เป็นคีแลนเอ็มบัปเป้ นะฮะก็เปลี่ยนกันนะในช่วงครึ่งเวลาหลังเนี่ยต้นครึ่งเวลาหลังเปลี่ยนหมดเลย นะครับก็น่าจะเก็บตัวมาเล่นในนัดนี้พอสมควรเลยนะครับมีโอกาสก็จะไม่แพ้นะราคาเปิดมาเสมอฮะในหน้านี้ บอลสามหน้านะ นะครับอ่าโซซิดาดมีโอกาสได้แค่เล่นในบ้านนะฮะตัวก็ไม่ได้ดีกว่าด้วยนะครับส่วนปารีสเกมเยือนก็ นำไปแล้ว สองศูนย์ น่ะคงไม่ได้ ไม่ได้เล่นภายใต้ความกดดันอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็แฮนดิแคปแบบนี้ปารีสไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เหมือนกันนะฮะอันตรายนะ นะครับส่วนทางด้านเจ้าบ้านมีดีนะครับในราคาเสมอ นะครับทั้งคู่จะไปเตะบอลลีกครับไม่มีปัญหาสำหรับทั้งคู่นะฮะ ก็ตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บนะครับทางด้านของโซซิดาดอาจจะแลดูมีปัญหาเนี่ยซึ่ง ตัวหลักนะมันอาจจะอย่างนะฮะบาเรเนเซียเนี่ยนะครับมีปัญหานะ นะส่วนปารีสนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆครับสำหรับวันนี้นะครับเจ้าบ้านก็โอซาเออโอยาซาบันนะฮะก็พักหลังมาไม่ค่อยไม่ค่อยยิงแล้วอะนะครับตอนแรกก็ดูดีอยู่นะคูโบะก็ดูจะ drop ๆไปเหมือนกันครับซินบาครับชูบิเมนดี้เมนเดสมาริโนพร้อมนะทุกขุมกำลังไม่มีปัญหาฮะ ถ้าเป็นชุดนี้นะครับตัวที่น่าจับตามองที่เจ็บเนี่ยก็เป็นทางด้านของมูโนสแค่นั้นเองครับบาเรเน็กเซียนะครับเกมในแดนกลาง นะส่วนทางด้านของ ปารีสวันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเอ็มบัปเป้จะได้ลงหรือเปล่าเหมือนจะแลดูมีปัญหากับเพื่อนในทีมด้วยนะครับรวมถึงนักเตะด้วยนะครับส่วนตัวอื่นไม่มีปัญหาครับน่าจับตามองก็เป็นวิตินยาครับมวยนี่รวมถึงเดมเบเล่นะตัวที่บาดเจ็บก็อาเซนซิโอนั่นเองนะครับส่วนตัวอื่นก็ไม่ไม่น่าจะส่งผลกับทีมเยอะ ยังคงให้มองว่าปารีสชนะนะผมคิดว่าเออก็ยังคงอยู่ที่ปารีสแหละ มันโซซิดาดมันไม่ได้ดีอ่ะ นะครับมันไม่ได้ดีขนาดนั้นเลยแล้วก็ ในรายการนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามันมันสู้ความเก่าเกมของปารีสไม่ได้หรอกฮะ มันไม่มีปาฏิหาริย์นะผมว่าเกมนี้ถึงราคาจะออกมาล่อให้ราคาเสมอแต่ว่าเทียบเคียงแล้ว นะครับปารีสก็ยังคงมีดูดีมีเสถียรภาพมากกว่าลูกทีมของหลุยเอลิเก้ไม่คงจะพลาดอะไรง่ายๆ ในเกมนี้อย่างแน่นอนนะครับมายันเสมอแหละ แต่ว่าคุณภาพทีมมันดูดีกว่าผมถึงขั้นมีขั้นชนะเลยทีเดียวสำหรับปารีสนะ ดังนั้นวันนี้สองทีมที่น่าลงทุนของช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์บาเยิร์นแล้วก็ปารีสนะครับเล่นทีมใหญ่ทั้งหมดนะบอลใหญ่มันก็ต้องวัดกันในเรื่องของภาษีนักเตะแล้วก็ภาษีทีมด้วยที่มันมี เขาเรียกว่าอะไรนะฮะเขาเรียกว่ามันมีประสบการณ์มากกว่านะครับในรายการนี้นะฝากไว้ด้วยครับฟันธงสำหรับสองทีมค่ำคืนนี้ทั้งหมดภายในคลิปเป็นเพียงทัศนคติส่วนตัวของผมแล้วก็ มุมมองของเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับว่าที่เขาใกล้ชิดกว่าเราเนี่ยเขามองเกมนั้นว่ายังไง นะครับหากใครที่ชื่นชอบในแนวทางของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามด้วย สำหรับใครที่ชอบคลิปสั้นๆฟันธงมาเลยนะครับกดมาดูช่วงท้ายคลิปได้เลยนะครับว่าผมฟันธงอะไรนะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ทายผลกันเข้ามาหวังว่าวันนี้จะร่ำๆรวยๆเฮงๆนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม